สวัสดีค่ะ ติ้งนอง ติ้งนอง ไกด์แพทมาแล้วจ้า หน้ากลมๆ คนนี้เลยค่ะ ช่องผ้าไหมสุรินทร์กับไกด์แพท ผลิตภัณฑ์ทั้งหมดนี้เป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเรื่องราวของผ้าไหม จึงวันนี้จะทานข้าวหอมมะลิสุรินทร์นี่ พร้อมกับ ดักแด้กรอบ ซึ่งเป็นผลิตจากการสาวไหมเราจะได้ดักแด้ค่ะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้น ไกด์แพท แกะให้ชมนะคะ นี่คือดักแด้จ้า ดักแด้ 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 ชมใกล้ๆนะคะ แพทจะทาน อ่า นี่ค่ะ อยู่ได้นานนะคะ เพราะว่ามี สารกันชื้นแบบนี้ เก็บได้มีอายุแล้วก็มีอย.อย.คืออร่อยด้วย อย.อร่อย <laughs> แล้วก็มีเลขที่อย.นะคะ แล้วก็ผลิตจาก มาตรฐานของโรงงาน จี เอ็ม พี ค่ะ มีเลขที่อย.เพราะฉะนั้นซื้อไปทานอยู่บ้านเวลาติดโควิดไปไหนไม่ได้ นี่นะคะ รสสาหร่ายแล้วก็มีรสบาร์บีคิวนะคะ แต่ไกด์แพทซื้อมาแบบนี้เลยค่ะ เอาไว้ทานเวลา ไปไหนแล้วไปไหนไม่ได้ ไม่ใช่ไปไหนไปไหนไม่ได้ เวลาฝนตก แล้วออกไปไหนไม่ได้ ทอดไข่เจียวแล้วก็ราดด้วยอันนี้ก็ทานแบบนี้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมท่านใดสนใจอยากทานดักแด้กรอบ อืม อร่อย ข้าวร้อนๆเลยค่ะ นะคะ เห็นดักแด้ใกล้ๆ นี่เลยอ่า นี่เลยนะคะ คำที่สองค่ะ อืม อร่อยมาก วันนี้ฝนไม่ตกค่ะ สุรินทร์ อืม อร่อยค่ะ ไม่เผ็ด เด็กๆทานได้ อืม นี่นำมาชมนะคะ ว่า ผลิตภัณฑ์จาก การสาวไหมจะได้ดักแด้เนื่องจากว่า ร้านที่ครบวงจรในเมืองสุรินทร์ ทำเกี่ยวกับเรื่องราวของเส้นไหมเกี่ยวกับเรื่องไหม จึงมีไหมจึงมีเศษ ดักแด้เยอะนะคะ ก็เลย นำมาเป็นดักแด้สด ดักแด้สดก็มีขายค่ะ แพทซื้อมาแล้วแต่ว่าแช่งฟิตไว้ ก็คือดักแด้สดหนึ่ง หนึ่งถุงประมาณ เก้าร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ ราคา หนึ่งร้อยสิบเก้า บาท ยังไม่รวมค่าขนส่ง ส่งทั่วไทยเลยนะ เพราะว่าปกติเราไปซื้อดักแด้ทอดเนี่ย ประมาณเท่านี้ค่ะ นิดหน่อยเนี่ยยี่สิบบาทเอง เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมสามารถซื้อดักแด้สดได้ติดต่อมาจะส่งแช่แข็งนะคะ มีบริษัทรับส่งด้วย อืม แล้วก็อันนี้กล่องละ สี่สิบห้าบาท ถ้าขอขั้นต่ำที่สั่งซื้อนะคะ ประมาณ ห้ากล่องเนาะ เอ้ย ห้ากระป๋อง ค่าขนส่งก็ ห้าสิบบาท ไม่เกิน ยี่สิบ กระป๋อง ค่าขนส่ง ห้าสิบบาทค่ะ เพราะว่าราคาตัวนี้เป็นราคาแพท นำมาให้ตัวเองมีความสุขกับการทำงานนะคะ ต้องขอบคุณทุกท่านเลย ขอบคุณที่สุดที่ทำให้แพทมีงานทำหลังจากตกงานเป็นไกด์อาชีพพาทัวร์ไทยและต่างประเทศเนี่ยประมาณปีครึ่งแล้ว ทุกท่านได้ให้แพทมีทำงานจากการขายผ้าไหม และตอนนี้มีน้ำยาซักผ้าไหมมานำเสนอ ซึ่งเป็นน้ำยาซักผ้าไหมที่ไม่ต้องไปใช้อย่างอื่นเลยค่ะ คุณผู้ชมสามารถใช้น้ำยาซักผ้าไหมแบบเข้มข้นนี้ได้ มีขนาดใหญ่ค่ะ อันนี้คือขนาดใหญ่ นะ อันนี้คือขนาดเล็ก ดูเลยค่ะ สามารถซักผ้าไหมหรือว่าผ้าชนิดอื่นๆได้เหมือนกัน แต่ว่าใช้เพียงหนึ่งช้อน อ่า หนึ่งช้อนอะไรเนาะ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ต่อน้ำสองลิตรนะคะ ผสมกับปริมาณที่ต้องการ แล้วก็นำผ้าไหมเนี่ย ไปแช่ซักไว้นะคะ ประมาณสัก ห้า นาที ขยี้เบาๆนะคะ แล้วก็ล้างด้วยน้ำสะอาดนะคะ แล้วก็ไปผึ่งลม เดี๋ยวไกด์แพทมีคลิปที่ทำแล้วคุณผู้ชมค่อยชมจากคลิปนี้นะคะว่าทำยังไงสำหรับตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นอยากให้คุณผู้ชมช่วยกันสนับสนุนนะคะไกด์แพทด้วย แล้วก็ร้านค้าผ้าไหมที่ไกด์แพทนำมาเยอะแยะมากมาย รวมทั้งผ้าคลุมไหล่นี้ด้วย เพราะว่าช่องทางนี้เป็นช่องทางของผ้าไหมสุรินทร์ที่จะได้ช่วยเหลือร้านค้าทุกร้านค้าที่ไม่มีช่องทาง และไกด์แพทเป็นสะพานนำมาตัดต่อลงคลิป ก็อันนี้ก็จะเป็นร้านที่ชั้นนำที่ครบวงจรเรื่องราวของผ้าไหม มีน้ำยาซักผ้าไหมจำหน่ายนะคะนี้ สามร้อยห้าสิบ ซีซี ราคานะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ค่าขนส่งก็ ห้าสิบ บาท อันนี้ สองร้อยเจ็ดสิบห้า บาท นะคะ ยังไม่รวมค่าขนส่ง ก็เดี๋ยวมาคุยค่าขนส่งว่าไกด์แพทไม่แน่ใจว่าค่าขนส่งเท่าไหร่ เพราะฉะนั้น อันนี้กับอันนี้ อันนี้คุ้มกว่า คุณผู้ชมสามารถนำไปซักได้เองติดต่อไกด์แพทมาได้นะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้เบอร์นี้ แล้วทีนี้หัวน้ำยาอาบเคลือบผ้าไหมมี มีเหมือนกันค่ะ เพราะว่าสามารถใช้คู่กันได้ เพราะว่าการอาบเคลือบน้ำยาผ้าไหมเนี่ยจะทำให้ผ้าไหมสีสดแล้วก็สีคงทนนะคะ ซึ่งใช้คู่กัน หลังจากใช้นี้เสร็จแล้วก็มาเคลือบนะคะ เขาบอกว่า โอ้โห สายตาแบบนี้รู้เลยว่าไกด์แพทวิสัยทัศน์กว้างไกล <laughs> สายตาวิสัยทัศน์กว้างไกล แมว อายุก็พอสมควรแล้วค่ะคุณผู้ชมนะคะ จะเข้าสู่เลขห้าแล้วค่ะ นี่ค่ะ ก็คือน้ำยาเคลือบผ้าไหมชนิดเข้มข้นนะคะ ซึ่งก็คือคุณผู้ชมหลังจากที่ใช้ตัวน้ำยาซัก เนี่ยค่ะเสร็จแล้วใช่ไหมคะล้างน้ำล้างน้ำแล้วก็ใช้ตัวนี้นะคะ ผสมนะคะ ตามประมาณที่ต้องการคนให้อย่าลืมตีฟองก่อนนะคะ ให้ท่วม ตีฟองใส่น้ำให้ท่วม แล้วก็ แช่ ประมาณสามนาทีนะคะ แล้วก็ไปตากหมาดๆแล้วก็นำมารีดที่สำคัญการตากหมาดๆนี้นะคะคุณผู้ชมคะจะบอกเลยนะว่าทำให้ผ้าไหมรีดง่าย รีดง่ายจริงๆนะเออเดี๋ยวไกด์แพทมีคลิปให้ชมในการรีดผ้า เพราะฉะนั้น จะเป็นคนช่วยเหลือคุณผู้ชมที่ชอบผ้าไหมเซนแล้วก็อยากดูแลผ้าไหมเองด้วยนะคะ และอย่าลืมค่ะผ้าไหมนะคะ วิธีการเก็บนะ ให้เก็บ เก็บนะคะ เวลาเรารีดเสร็จแล้วอย่าเก็บแบบสีสดใสนะคะ ให้เก็บสีที่ด้านด้านด้านซีดนะคะ ด้านในเก็บพับไว้นะคะ เนี่ยจะเป็นเป็นนี่คือด้าน ด้านนอกใช่ไหมอันนี้ด้านในซีด เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมให้เก็บด้านที่ด้านที่สีซีดพับเก็บไว้แล้วเก็บไว้ในอะไรคุณคุณผู้ชมทราบไหมคะ เก็บไว้ในกล่องที่มืดทับ เพราะว่าผ้าไหมไม่ต้องการแสงค่ะ และอย่าใส่ถุงที่ไกด์แพทส่งไปให้ถึงบ้านนะคะ มันจะมีความชื้นถุงนั้นส่งไปเพื่อให้ผ้าไหมไม่โดนน้ำแค่นั้นเอง แต่ไปถึงบ้านให้แกะถุงพลาสติกออกนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปเกี่ยวกับเรื่องราวของ ผลิตภัณฑ์ผ้าไหมจ้า แล้วเดี๋ยวขอทานข้าว ต่อเลยนะคะ กับดักแด้นะคะ ก็สนใจทักมาได้ค่ะ ทานเล่นๆค่ะ กระป๋องละ สี่สิบห้าบาท ซื้อขั้นต่ำห้ากระป๋องค่ะ ค่าขนส่ง ห้าสิบ บาททั่วไทย ยกเว้นพื้นที่ห่างไกลนะคะ แล้วก็ส่งค่าสิบบาทเนี่ยคือค่าขนส่งไม่เกิน ยี่สิบ กระป๋อง นอกจากนั้นก็คิดตามจริงนะแพทเช็คกิโลมาแล้วเพราะว่าส่งไป สาม จังหวัดแล้วนะคะ คือกรุงเทพหนึ่งราย สิบสอง กระป๋องพี่ไก่อูกัส แล้วก็จากนครสวรรค์ ยี่สิบ กระป๋อง แล้วก็จากกรุงเทพส่งไปถึงอเมริกา เพราะว่าญาติไป search Google มาค่ะ เจอช่องไกด์แพทก็เลยขายได้ ยี่สิบ กระป๋อง เพราะฉะนั้นขอบคุณที่ติดตามรับชมช่องนี้ เรื่องราวของผ้าไหมสุรินทร์คุณผู้ชมจะได้ทั้งหมดพื้นที่แห่งนี้ได้ช่วยเหลือแม่ค้า ได้ช่วยเหลือทุกร้านค้าเกี่ยวกับวงจรผ้าไหม ต้องผ้าไหมสุรินทร์กับไกด์แพทติ้งแนวติ้งแนว แล้วพบกันในคลิปหน้าช้อปปิ้งผ้าไหมช่วยอุดหนุนแม่ค้าทุกเจ้านะคะ มีที่มาหมดเลย จะบอกที่มาว่านำมาจากใคร เป็นสะพานคุณผู้ชมก็จะได้บุญกุศล และมีความสุขกับการชื่นชอบชมผ้าไหมด้วยค่ะ วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย พบกันในคลิปหน้า แล้วอย่าลืมอุดหนุนผ้าไหมสุรินทร์ด้วยนะคะ แล้วก็อุดหนุนสินค้าที่เกี่ยวกับเรื่องราวของผ้าไหมอ้อลืม อุ๊ยจะจบคลิปแล้ว <laughs> ตายแล้ว ขายของไม่พอ ก็คือเนี่ยค่ะ เป็นสบู่ไหม อ่าท่านใดที่ซื้อของมูลค่าสูงเยอะไกด์แพทเคยแถมไปให้แล้วค่ะ หอมหอม ไกด์แพทยังไม่แกะเลยนะคะ ซื้อนะคะหนึ่งแถมหนึ่งก็คือสองร้อยบาท ค่าขนส่งก็ห้าสิบบาท แต่นี้ถ้าเป็นแพ็คนี้ไปฝากเป็นที่ระลึกนะคะ ให้แพ็คนี้ไปเลยค่ะอ่าเป็นสี่แพ็คนี้นะคะ อ่านี่หนึ่งแถมหนึ่งใช่ไหมอ่าเป็นสองร้อย สี่ร้อยแพ็คนี้สี่ร้อยบาทนะ แล้วก็ค่าขนส่งต่างหากนะคะห้าสิบบาท เพราะฉะนั้นสนใจสบู่ไหมไทยทำจากเส้นไหมแท้ของเมืองสุรินทร์ติดต่อไกด์แพทมาได้ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า เรื่องราวของเกี่ยวกับครบวงจรผ้าไหมค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม และพบกันในคลิปหน้า ยังไม่จบสักทีเลยเนาะ